ครั้งแรกในประเทศไทยเปิดตัวโครงการ Global Space Leadership Program สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม จำนวน สามพัน คน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ ร่วมกับศูนย์อวกาศหิมาลายัน สมาคมสหประชาชาติ แห่งโคเชลลาแวลลีย์ มลรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ยู เอ็น เอ ยู เอส เอ Adventure of Humanity สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า โรงเรียนนวมินทราชูนูทิศ สตรีวิทยา สอง โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย มูลนิธิดอกเตอร์เทียมวัฒนา และบริษัทสหพัฒนา พิบูลจำกัดมหาชน ร่วมจัดกิจกรรมการเข้าถึงอวกาศสำหรับทุกคน Space Access for All เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษา นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่ง
โครงการนี้นะคะชื่อว่าโครงการ Global Space Leadership Program ค่ะ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่ Space Access for All เปิดการเข้าถึงอวกาศสำหรับเยาวชนทุกคนค่ะนะคะ ถือว่าจะเป็น Impact อย่างแรงเลยนะคะ ที่จะขยับขยับขยายให้เกิดขึ้นไปทั่วโลก เพื่อให้เกิดการตื่นรู้ให้เยาวชนทุกคนที่จะเป็นอนาคตของโลก ได้เข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย